แล้วครับตอนนี้เราพามาดู อี พี ที่สองครับพามาดูต้น ทุเรียนกับอินทผลัมนะครับเพราะว่าเพาะปลูกเอาไว้เองครับเพาะเพาะเม็ดเองเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าต้นใหญ่แค่ไหนแล้วนะครับผม นี่คือสวนนะครับผมที่ทำการเกษตรของพ่อนะครับโยย อ๋อนี่ครับ เข้ามาข้างหน้านี่ก็จะเป็นการปลูกหม่อนครับนี่ ปลูกใบหม่อน เอาไว้ขายให้คนที่เขาเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหม โอ้นี่ไงต้นทุเรียนครับนี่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  อันนี้ต้นสูงประมาณห้าสิบเซนแล้วครับผม ต้นขนุน แล้วก็ต้นพริกแล้วก็ต้นทุเรียนโอ้ นี่ครับผม ต้นทุเรียนขนาดเท่ากันกี่ต้นเอาดำมาประมาณเดิม
យកមកលងមើលបី
พ่อบอกว่าเอามาลองสามต้นนะครับผมเดี๋ยวเรารอรอดูกันอีกต่อไปครับว่า สามต้นนี้ จะ ปีหน้าเราดูว่าจะต้นจะสูงแค่ไหนนะครับ
ดูเลย
อ๋อ อะโวคาโด นี่ครับต้นอะโวคาโดสองต้นครับนี่ สามต้นบอล สามต้นครับอ๋อทุเรียนสามต้นอะโวคาโดสามต้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมันเห็นไหมครับพอจะปลูก พืชไร่สวนผสมมากนะครับผม นี่มีหน่อไม้ต้นมัน หน่อ นี่หน่อไม้สวยๆครับสองอัน นี่ ครับ โอ้ยพริกใหญ่มากครับผมนี่ต้นนี้ โอ้โหใหญ่เกือบเท่านิ้วก้อยผมเลยนี่ดูครับ มีทั้ง มะเขือ นี่ครับมะเขือ
แถวนี้โตเนี่ยมีปลาหลับ
อ๋อเอาเอาดำตัวนี้ นี่ครับโอ้ นี่ครับต้นอินทผลัมประมาณเดิมเหรอ
ที่เดิมว่าเดิมเวียบเกิดเวียมเสาเกิด
อ๋อ
ที่เวียลิก
อันนี้เป็นต้นอินทผลัมครับผมข้างๆต้นอินทผลัมก็จะมีต้นอ้อยต้น นี่ครับเยอะมาก
ดู
นะครับ
แถวดู
อ๋ออันนี้ต้นมะพร้าวอันนี้ดำโดนมะพร้าวน้ำหอมหรือมะพร้าว
ข้าวสเตย์ที่ที่จริง ที่มันสอย
อ๋อ
มันหอมด้วย
ครับเดี๋ยวพาไปดูอินทผลัมอีกต้นหนึ่งครับ
มันเสาเกิดระวัง
อินทผลัมต้นนี้ไม่ค่อย
เนี่ยติ
อ๋อน่าจะ น้ำมันอันนี้หรือเปล่ามันเลยยังไม่ค่อยโต
ที่นี่แต่ที่โม
อ๋อ นี่ครับ
ดำนี่ในเทียบ
โอ้ได้เตรียมมีแล้ว มีทั้ง ต้นคานะครับผม เยอะมาก
แถว
นี่พื้นที่ ปลูกผสมไปเลยนะครับผมนี่ อันนี้ดำยูไลเอานี่ดำ นี่ดำโดงมาแถวนี่
โด่งดำ แค่จนภาษาเนี่ย
อ๋อ ต้นมะพร้าวนี่ก็เพิ่งปลูกตอนเข้าพรรษานี่แหละครับผมแต่ก็ รากน่าจะแทงดินแล้วแหละนะครับผม ปลูกผสมกับต้นกล้วยนี่ ห่างกันน่าจะประมาณเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับก็ต้นกล้วยต้นมะพร้าวต้นกล้วยต้นมะพร้าวหลังจากต้นกล้วยที่ติดกับกำแพงนั้นรั้วก็จะเป็นในส่วนของ ข่าและก็ตะไคร้นะครับผม เสียดายไม่มีวัวนี่ สมายเจริญมากเลย ถ้าเลี้ยงก็ลำบากไปไหนไม่ค่อยได้นะครับถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย พอน่าจะเลี้ยงมาเยอะแล้วอันนี้ดำเซลนี่ นี่ นี่ดำเซลสินี่
เราอ่ะเนาะเราเราบรีวะ
อ๋อ
เมา
อันนี้ข้าวไรเบอรี่นะครับ
สิบเก้าปีกันเลย
<laughs> อันนี้ดำหรือว่าเกิดเองอย่างนี้ อ๋อ อันนี้ข้าวไรเบอรี่ครับผมนี่ ไม่รู้จะได้เก็บหรือเปล่าเพราะว่านกเยอะครับช่วงนี้